วันนี้มี 3 ท่าที่เป็น body weight คือไม่ใช้อุปกรณ์เลยอย่างง่ายนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นเวทและเพิ่งเริ่มซ้อมวิ่งท่าแรกเรานอนหงาย จะเป็นการเล่นก้นโดยใช้ขาทีละข้าง ขาอีกข้างหนึ่งเรายกไว้แบบนี้ ขาอีกข้างหนึ่งเราออกแรงกดพื้นให้ตัวลอยไปเล่นเลย ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก ออกแรงกดเท้าซ้ายตรงนี้ ให้ก้นกับต้นขาด้านหลังตรงนี้ทำงาน ระหว่างเล่นให้เกร็งลำตัวไปด้วย ขาข้างนี้เกร็งไว้นิ่งๆนะครับ ไม่ต้องแกว่งช่วย ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก แรกๆสามารถใช้มือกดด้านข้าง ช่วยประคองไว้ได้ ทำข้างละ 12-15 ครั้ง แล้วสลับข้าง ลองสลับข้างดู ลงหายใจเข้า ขึ้นกด ขาขวาอย่างเดียว ขานี้อยู่กับที่ไว้ เกร็งไว้ ยังไม่ต้องเตะช่วยนะ ออกแรงที่ขาที่พื้นอย่างเดียว เกร็งลำตัวไว้แบบนี้ ถ้าทำถูกเราจะเมื่อยก้นแล้วก็ต้นขาด้านหลัง ถ้าต่อไปเราเซตตัวลงกับพื้นนอนคว่ำราบแบบนี้ แล้วดันตัวขึ้นมา เอาแค่วางเข่าไว้กับพื้นนะครับ ยังไม่ต้องเหยียดขา แขนเหยียดตรง ตัวตรงไว้อย่างนี้ แล้วเราจะดึงมือขึ้นมาทีละข้างสลับกัน ดึง โดยในระหว่างที่ดึงเนี่ย จาก 4 ฐานเหลือ 3 ฐานเนี่ย ตัวมันจะแกว่งนะ เราจะต้องเกร็งลำตัวตรงนี้ ไม่ให้ตัวหมุน เกร็งตรงนี้ไว้ ไม่ให้ตัวหมุนนะครับ ระหว่างแขนข้างที่ค้ำอยู่ก็คือเกร็งแน่ๆเลย เกร็งแขน เกร็งอก เกร็งไหล่ไปเลย ท่านี้ได้ upper body และลำตัวนะครับ จะทำให้ลำตัวเรานิ่งขึ้นเวลาเราออกไปวิ่งหรือเราเล่นกีฬา ทำช้าๆ รวมกันให้ได้ 20 ครั้ง ซ้ายนับ 1 ขวานับ 2 หายใจยังไงก็ได้ หายใจเข้าออกไปตลอดนะครับ สำคัญคือตรงเนี้ยไม่ให้บิดไปมา ท่าสุดท้ายเราจะมาเล่นต้นขาด้านหน้าแล้วก็สร้างความมั่นคงให้หัวเข่ากันนะครับ เราจะหาบล็อกที่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ถ้าต่ำเกินจะยากเกินไป แล้วก็วางเท้าให้ห่างจากบล็อกประมาณ 1 ฝ่ามือ เล่นทีละข้าง เตะขาข้างที่ไม่ได้เล่นไปข้างหน้า เหยียดแขนไปข้างหน้า เพื่อโหลดน้ำหนักให้อยู่เท้าด้านหน้า แล้วโน้มตัว น้ำหนักอยู่เท้าซ้ายแล้วถีบขึ้นยืนตรง ยืนให้นิ่ง ลงช้าๆ ตอนลงโน้มตัวลงช้าๆ เกร็งต้นขาต้านดีๆ ลงหายใจเข้าขึ้นเตะ เป่าลม 2 ลงช้าๆ มันจะมียุกยิกยุกยิกบ้าง ไม่เป็นไรนะครับ ให้เท้าได้รับรู้ ให้กล้ามเนื้อต้นขากล้ามเนื้อก้นเนี่ยได้รับรู้ว่าปรับ balance กลับมาตรงกลางให้เราทำยังไง ดี ลงช้าๆ ลงหายใจเข้า นั่งเบาๆนะครับ เราจะไม่นั่งแบบกระแทก เท้าซ้ายถีบแล้วยืนขึ้นให้นิ่ง ดีครับ ลงช้าๆ ตอนลงน้ำหนักอยู่ที่เท้าด้านหน้าไว้ ดีแล้วทำสัก 10 ถึง 15 ครั้งนะครับ 10 ขึ้นไปนะ แล้วสลับข้าง โอเค เตะขาไปด้านหน้า กดเท้าขวา แล้วถีบ ทำสัก 10 ถึง 15 ครั้งนะครับ 10 ครั้งขึ้นไปนะครับ แล้วสลับข้างแบบนี้ ถ้าเซก็แตะได้ครับไม่ใช่ปัญหา เราเล่นจำนวนครั้งที่เยอะ น้ำหนักอยู่บนเท้าด้านหน้าไว้ โน้มถีบ และลงไปพับตัวช้าๆให้ได้เกร็งกล้ามเนื้อต้นขานะครับ สร้างความมั่นคงให้หัวเข่า ลองฝึกกันดูครับ 3 ท่านี้ทั้งคนที่เพิ่งเริ่มเข้ายิม แล้วก็เพิ่งเริ่มซ้อมวิ่ง ก็จะทำให้การเคลื่อนไหว แล้วก็ลำตัวเราแข็งแรงขึ้น